สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง เอ็ม ที เอส Gold และ เอ็ม ที เอส Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน
ค่าจ้างที่จะใช้ในการดำรงชีวิตของแรงงานนะฮะหนึ่งคน นะฮะ ซึ่งเป็นแรงงานแรกเข้ามาทำงานเป็นแรงงานไร้ฝีมือหรือมีการศึกษาไม่ไม่เกินมสามนะฮะที่เข้ามาเริ่มเริ่มเข้ามาทำงานหรือทำงานแล้วไม่เกินหนึ่งปี
ถ้านิยามเพียงแค่นี้มันคงไม่พอผมว่าต้องมองอย่างอื่นอย่างทุกวันนี้เราใช้กันก็คือสำหรับคนเดียวปากเดียวเนี่ย
อ่า
ซึ่งมันไม่ใช่
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีครอบครัวมีลูกมีเมียเพราะฉะนั้นต้องมองตรงนั้นด้วยอย่างต่างประเทศเขาใช้กันนะหนึ่งคนกับอีกสองคนที่คืออาจจะเป็นลูกเป็นอะไรแล้วแต่
เขามีมีลูกมีเมีย
ที่มาของค่าจ้างขั้นต่ำอันนี้กำหนดของ ไอ แอล โอ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อืมครับ
งั้นไอ แอล โอ กำหนดค่าจ้างขั้นต่ำ Minimum Wages ว่าคนคนหนึ่งพร้อมด้วยภรรยาและลูกอีกสอง นี่คือที่มาของ Minimum Wages ของ ไอ แอล โอ แต่พอเรามาใช้ที่เมืองไทย มันคนละเรื่องกัน
มันล้าสมัยไปนิยามคนละอย่างกัน
ครับ เพราะนั่นอายุสี่สิบแล้วนี่ครับ
ครับ
มีเมียคนมีลูกสองแล้วนี่เพราะอะไรเพราะมัวแต่ไปรบในสงครามเรื่อง
ครับ
ถ้าถามว่าสำหรับถ้าเกิดมีลูกมีเมียแล้วจะจะจะพอเลี้ยงเขาได้ไหม
อ่า
ถ้าถ้าถามผมก็ต้องบอกว่าได้เนื่องจากว่าคนที่จะมีลูกมีเมียเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจบการศึกษามาหรือแรกเข้าเนี่ยเป็นวัยหนุ่มสาวมาถึง เอ่อมันมันจะปุ๊บปั๊บก็จะมีลูกมีอะไรกัน
ครับ
มากมายเลยนะครับเริ่มต้นมันก็ต้องเริ่มที่ตัวคนเดียว
ครับ
คือผมในฐานะลูกจ้างก็ก็เป็นห่วงยัง
ครับ
ต้องเป็นห่วงเพราะผมต้องไปด้วยกัน
อืม
เพราะรัฐบาลสั่งปรับสมมติว่ารัฐบาลประกาศปรับเนี่ยถามว่าเงินใครไม่ได้เงินรัฐบาลเงินนายจ้างนะครับถ้านายจ้างนายผมอยู่ไม่ได้พวกผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ต้องไปด้วยกันนะครับด้วยเหตุและผลครับผม
ครับคุณผู้ชมครับรายการเป็นเงินเป็นทองยังคงคุยในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำและค่าจ้างที่เหมาะสมนะครับวันนี้เนี่ยจะมาคุยต่อในเรื่องนี้แต่ว่าจะเน้นไปที่ประเด็นโอกาสและความน่าจะเป็นที่จะมีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มีการขยับมาแล้วในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับเมื่อต้นปีนี้เอง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี้เองความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับขึ้นอีกครั้งในช่วงเดือนสองเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีความน่าจะเป็นมากน้อยเพียงใดและถ้าจะปรับเนี่ยเท่าไหร่จึงจะพอนะครับแน่นอนเราจะกลับมาคุยกันต่อกลับมาที่ตัวแทนของฝ่ายทางด้านลูกจ้างนะครับคิดว่าจำเป็นไหมที่จะต้องปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาอีกในช่วงนี้หลังจากเพิ่งปรับมาหมาดๆเมื่อต้นปี ห้าสี่ ที่ผ่านมาเองเพิ่งปรับเมื่อ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี้เองนะฮะจำเป็นแค่ไหนที่ควรจะต้องปรับขึ้นมาอีกฮะ
ตอนนี้ราคาสินค้าเนี่ย มันได้ไปรออยู่แล้ว
อืม
หลายหลายหลายอย่างที่ได้ไปรออยู่แล้วแต่ทีนี้ว่า จะปรับเท่าไหร่นั้นนะครับมันก็อยู่ขึ้นกับ กับอัตราเงินเฟ้อค่า จี ดี พี อะไรที่ที่เราเรากำหนดไว้ใน
ครับ
กำไรค่าจ้างกลางแต่ว่า
เงินเฟ้อล่าสุด สี่เปอร์เซ็นต์
ครับผมคือขอ
เดือนก่อนเดือนเมษา
คือผมขอเรียนทาง ทางผู้ใช้แรงงานด้วยว่าการปรับเนี่ยทั้งนายจ้างลูกจ้างนะครับว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำแต่ละครั้งเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ เป็นวิทยาศาสตร์ครับมีเหตุและมีผลข้อมูลเนี่ยเรามีอนุกรรมการจังหวัดแต่ละจังหวัดด้วยแล้วก็ส่งเข้ามาเรามีการกรองอย่างที่ท่านปลัดได้เรียนไปเมื่อข้างต้นแล้วนะครับขอให้ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งนายจ้างลูกจ้างเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับว่าการปรับนั้นปรับโดยเป็นธรรมที่สุดแล้วก็ตัวเลขนั้นใกล้เคียงกับความเป็นธรรมที่สุดนะครับ
เชียร์ให้ปรับ
ครับผม
เชียร์ให้ปรับ
ตอน
ไม่ปรับไม่ไหวเพราะข้าวของมันขึ้นไปรอแล้ว
ครับผมครับผมมันขึ้นไปรอแล้วครับแต่ตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่นั้น
นะฮะ แต่แต่ตัวเลขเท่าไหร่
ครับมันก็อยู่ที่ที่คณะกรรมการที่หลายๆฝ่ายที่จะพิจารณากัน
อืม
นะครับแต่คิดว่ายอมรับว่าโอเคจะต้องปรับไม่ปรับเนี่ยพวกผมอยู่ไม่ได้ครับผม
ฮะ ครับ ฮะ ไม่จะไม่ปรับเนี่ยอยู่ไม่ได้จริงๆใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ปรับเนี่ยเอ่อก็ต้องโดนกระทบที่โดยเฉพาะ ผู้แทนฝ่ายลูกจ้างนี่นะฮะ ต้องต้องต้องมีการต่อว่ากันมาแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูด้วยเหตุด้วยผลด้วยเหมือนกันว่าจะเป็นตัวเท่าไหร่
อืม
แต่ยังไงต้องต้องมีการขยับกันบ้างว่า
อืม
เพราะอย่างที่ท่านชัยพรพูดไปสักครู่นี้ก็สินค้าทุกอย่างมันไปหมดแล้วก็ก็
แต่ว่าค่าจ้างขั้นต่ำก็เพิ่งขยับเมื่อเมื่อสี่ห้าเดือนนี้เองนะ
เข้าใจครับว่าก็ต้องดูว่ามันเคยมีมาก่อนว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เคยมีอย่างนี้ ปีละสองครั้งมันเคยมีมาอยู่แล้ว
อืม
ด้วยเหตุด้วยผลว่า
ทำไมปีนี้จะเกิดขึ้นอีกไม่ได้
ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สินค้าไม่ขึ้นเลย ลูกจ้างเข้าใจดีฮะอยู่ในสารประกอบการพวกพวกพวกเราเข้าใจดีว่านายจ้างผลิตอะไรที่ที่มันกระทบเนี่ยเราไม่ยื่นเจรจาเขาเรียกร้องเราก็มีการเบรกกันหยุดกันไว้ก็มี
อืม อืม
ก็เข้าใจดีนะว่า
ครับ
ต้องดูด้วยสังคมของประเทศเป็นดูยังไงนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นต้องอย่างนั้นเราก็ต้องว่ากัน
ต้องมันต้องปรับให้ไอ้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันลดลงไปเช่น ปรับให้อยู่ในระดับที่ลูกจ้างไม่ต้องทำ โอ ที แล้วอยู่ได้ ปรับที่ทำให้หนี้ในการใช้กินใช้อยู่เนี่ยลดลงนะถ้าเกิดเป็นหนี้เพื่อจะซื้อบ้านอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่หนี้ที่เอามากินมาอยู่มาส่งลูกเรียนหนังสือถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแสดงว่าค่าจ้างมันไม่พอกินนะไม่ต้องถึงขนาดรวยหรอกเอาตัวรอดก็ลำบากนะฮะเพราะนั้นถ้าปรับไม่ปรับดูตรงนี้อย่าถามว่ากี่ร้อยถึงพอนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าคือยังต่ำเพราะปรับไปแล้วเมื่อเมื่อปรับปีละครั้งนะครับแต่ปีนี้บอกว่าจะปรับทิ้งทวนนะครับไอเราไอเราเป็นภาคเอกชนเราฟังเราก็งงนะครับสิ่งที่มันเลยเถิดแล้วก็มันไม่มันไม่ได้เป็นไปกลไกของตลาดนะครับแล้วถามว่าถามว่าเออจะปรับเมื่อไหร่ผมว่าก็ปีหน้าก็ปรับนะครับปีนี้เราปรับรู้สึกมกราหรือกุมภาเนี่ยมกราใช่ไหมก็ปีหน้ามกราก็มาคุยกันนะครับโอเคนะว่าอ้าวปีหน้าเราจะปรับยังไงเพราะว่าตอนนี้ในสิ่งที่ผมพูดไปก็คือว่าเราก็พยายามบอกอยู่ตัวผมบอกว่าต่อไปเราจะไม่ใช่ว่าค่าแรงขั้นต่ำเราจะใช้ว่าค่าแรงแรกเข้า
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีครับก็อยู่ที่ประมาณสักสามร้อยเพราะวันนี้ของมันแพงมากเลยหมูจะเคยซื้อโลละแปดสิบก็เป็นร้อยห้าสิบเงี้ยแต่ก่อนมาม่าซื้อทองห้าบาทได้ไข่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วอะ
ทุกคนเขาเรียกร้องหมดแหละเงินเดือนมันขึ้นแต่ที่รัฐขึ้นให้แต่เขาไม่ยอมขึ้นให้หรอกขึ้นอีกสักสองร้อยยังดีครับสองสามร้อยอ่ะก็อยากได้ค่าข้าวครับค่าข้าวแพง
ค่าแรงปรับขึ้นอีกหน่อยนะครับเพราะว่าค่ากับกับข้าวมันก็แพงนะครับก็น่าจะเป็นสักประมาณสี่ร้อยเลยไหมตรงนี้
ก็อยากให้ปรับค่าแรงแล้วก็สวัสดิการเพิ่มให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะสักสามร้อย
ความน่าจะเป็นที่จะมีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาในช่วงเดือนสองเดือนนี้เนี่ยมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คงคงตอบไม่ได้นะครับแต่แต่ผมก็ต้องดูที่ข้อมูลที่ว่า
ครับ
นะฮะว่าข้อมูลเนี่ยในเรื่องของ ค่าครองชีพของ ของแรงงานเนี่ย
ครับ
ขณะนี้เนี่ยมันกระโดดไปขนาดไหนแล้ว
อืม
เมื่อเทียบกับการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำที่ผ่านมา
ครับ
นะในปัจจุบันเนี่ยถ้ามันโอ้โหมันยิ่งมีแกลบกว้างขึ้นอย่างนี้นะฮะ
ฮะ อืม
ก็คงต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะฮะแต่ถ้าดูแล้วข้อมูลมัน ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก
อ่า
ตรงนี้ เราก็อาจจะต้องเราก็ต้องดูสถานการณ์เพื่อที่จะที่จะ ไม่ให้มีผลกระทบกับทางฝ่ายผู้ประกอบการเขาอันนี้มันต้องดูที่ข้อมูลนะครับ
ครับ ฮะแต่ดูแล้วพอมีมีเป็นมีโอกาสเยอะไหมฮะ
เอ่อถ้ามองในความแง่ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ
อ่า
ถ้ามีเสียงเรียกร้องด้วยเนี่ยนะฮะผมผมผมว่ามันก็สมควรอยู่เพราะว่าในในสิ่งที่เราทำมาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะฮะแม้กระทั่งข้อการปรับคราวที่แล้วเนี่ยมันยังไปไม่ถึงจุดที่ที่เราต้องการเลย
ครับ
นะฮะ ในตอนปรับเมื่อต้นปีเนี่ยเราไม่ปรับทีเดียวเพราะเราห่วงผลกระทบ
อืม
เราเราเองก็มีความมีแผนในใจว่าจะใช้เวลาประมาณสักสองปีสามปีในการที่จะ
ครับ
พยายามไล่ให้ทันเพราะฉะนั้นในช่วงสองสามปีนี้มันจะมีก้าวกระโดดอยู่แล้วนะครับมันจะก้าวกระโดดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ามีจังหวะหรือเราพบว่ามีข้อมูลที่สนับสนุนได้นะครับ
ครับ ครับ
ผมผมคิดว่าการปรับอย่างนี้มันจะดีกว่าการที่
ฮะ
เราไป พอปลายปีที่กระโดดพัวเดียวขึ้นไปทีหลายๆสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็น่าน่า
ครับ ครับ ฟังเสียงท่านปลัดแล้วเนี่ยผมฟังรู้สึกว่าน้ำหนักค่อนข้างสูงนะ
เป็นอันตรายกว่า ครับก็มีโอกาสครับ
ฟังจากน้ำเสียงท่านปลัดนะ
ครับผมครับ
นะฟังน้ำเสียงดูแล้วเนี่ยซึ่งการขึ้นก็ต้องดูข้อมูลประกอบด้วย
ใช่ครับ
นะฮะแต่ตอนแรกๆนะณขณะนี้ยังจำเป็นต้องปรับแบบก้าวกระโดดอยู่ต่อไปใช่ไหมฮะ
ครับก็ถือว่าก้าวกระโดดอยู่ใช่ครับการปรับแต่ละครั้งต้องคิดว่าก้าวกระโดด
ณขณะนี้จำเป็นจะต้องก้าวกระโดด จนกว่าจะทัน
นะจนกว่าจะทันครับ
อีกสักกี่ปีจะทัน
เดิมทีคณะกรรมการค่าจ้างก็ก็ได้มีการ พูดคุยกันนะครับว่าเราจะใช้เวลาประมาณสักสามปี
ครับ อืม
นะฮะ ซึ่งซึ่งคิดว่าสามปีนี้ก็คือภาวะที่ไม่ได้มีมาตรการเสริมอะไรมากนะฮะแต่ว่าถ้าต้องการให้เร็วกว่านั้น
ครับ อืม
จำเป็นครับที่รัฐบาลจะต้องเข้ามา ช่วยในส่วนนี้ด้วยนะช่วยหามาตรการมาลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนที่ต้องรับภาระก็คือนายจ้างอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มามีมาตรการมาเยอะหน่อยนะฮะ
ถ้าเขาไม่พอใจการลดภาษีเงินได้นิติบุคคล
ครับ
จะเอาอะไรว่ามา
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อุดหนุนไปทางนายจ้างหน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นส่วนสำคัญ
ครับก็มีฮะอ่าก็ถือเป็นรายจ่ายก็ได้หรืออะไรเนี่ยฮะก็มีมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ
เอ่อณปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ไอการที่บอกว่าจะปรับขั้นต่ำณช่วงนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยในภาคของภาคอุตสาหกรรมหรือภาคเอกชนเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันในตลาดโลกเราก็สูง นะครับก็ช่วงนี้เนี่ยเราต้องบอกว่า ค่าแรงเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำหรือค่าแรงแรกเข้าเนี่ยณปัจจุบันในแถบของ ในแถบของเอเชียเราเนี่ยนะครับเราก็สูงกว่าเขาอยู่แล้ว นะครับจะมีต่ำกว่าก็คือสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยซึ่งวัดไม่ได้ นะครับส่วนหนึ่งที่วัดไม่ได้เพราะว่า เอ่อของเราเนี่ย เขาเรียกว่าของเราในในลักษณะว่าหัตถกรรมเยอะก็คือทำงานด้วยมือ นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็น เอส เอ็ม อี หรืออุตสาหกรรมรายเล็กเนี่ยนะครับที่ ที่เราใช้แรงงานค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับก็น่าจะลำบากนะครับส่วนอุตสาหกรรมใหญ่ ที่เขาใช้เอ่อเขาเรียกว่าใช้นวัตกรรมใหม่หรือใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่มันทันสมัยผมว่ากลุ่มนั้นก็ไม่ไม่ไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่ากลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาจ้างมากกว่าขั้นต่ำอยู่แล้ว นะครับเช่นบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนอะไรประเภทนี้นะครับที่เราเป็นห่วงเวลานี้นะเราพูดตลอดเวลาที่เราเป็นห่วงก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะฮะกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยซึ่งค่อนข้างที่จะลำบาก
คุณผู้ชมครับสำหรับการเลือกตั้งคณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชีชุดใหม่ ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นั้น ทางคุณพิชัยชุนหวชิระ อดีต ซี เอฟ โอ ของปตท.จำกัดมหาชน ก็ได้ร่วมเสนอตัวลงมาทำงานด้วยนะครับ โดยคุณพิชัยได้ฟอร์มทีมรวมทั้งสิ้น สิบสอง ท่าน เพื่อมาเป็นทางเลือกในการทำงานในฐานะคณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชีชุดใหม่ครับ เรามาฟังกันสักหน่อยนะครับว่าอะไรคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้คุณพิชัยตัดสินใจเสนอตัวเข้ามาทำงานในหน้าที่นี้ครับ